การมาเพิ่มเติมนะครับมาเพิ่มเติมในเรื่องของเอ่อทางปฏิบัติหรือระเบียบกฎเกณฑ์ใหม่ๆที่ทางกกตกลางกำหนดออกมานะครับมันก็จะทำให้เราปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องนะครับเราก็จะได้ไม่เป็นกังวลว่าเวลาเราปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วเราจัดการการเลือกตั้งไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไรติดตามมาภายหลังหรือไม่นะครับผมผมเข้าใจว่าการมาฟังเวลาอบรมสัมมนาเนี่ยมันไม่สนุกไม่เหมือนกับฟังเพลงนะครับหรือฟังเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้ชอบเพลงลูกทุ่งไหมครับผมถามนิดนึงชอบไหมฮะชอบเพลงลูกทุ่งผมผมมีคำถามท่านอยู่สักสองคำถามนะครับคิดว่าท่านน่าจะตอบได้เอ่อท่านทุกท่านรู้จักสายันสัญญาไหมครับรู้จักไหมครับรู้จักนะฮะรู้จักผมเคยถามหลายแห่งส่วนใหญ่ก็จะตอบได้คือคำถามที่ผมถามผมก็ถามว่าสายันสัญญาเนี่ยเขาเป็นคนที่ไหนเขาจบการศึกษาอะไรแล้วทำไมเขาถึงมาร้องเพลงมีผมขอตัวแทนสักคนหนึ่งครับตอบผมว่าตอบได้มีไหมครับมีไหมครับเชิญครับเชิญเชิญหมายด้านหน้าเชิญนะเชิญครับ <laughs> มีไหมครับผมว่าผมว่าพวกท่านรู้คำตอบแล้วล่ะตอนนี้ตอนนี้ที่คุยคุยกันเนี่ยก็รู้คำตอบแล้ว
ตอบว่ายังไงดีล่ะ
นะครับแต่ที่ผมไปเวลาผมไปอบรมผมถามชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ท่านก็ตอบได้นะครับว่าตอบที่ผมถามสามข้อเนี่ยเอ่อผมผมจะเฉลยฟังก็ได้ว่าที่ผมถามสามข้อคำตอบคืออะไรนะครับคำตอบก็คือว่าความรู้มีเพียงแค่ชั้นป .สี่ ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่าเพราะความจนยากผมจึงต้องจากบ้านมาไม่มีเงินค่าเช่านาสายันสัญญาจึงมาร้องเพลงเห็นไหมครับคำตอบคำตอบอยู่ในเพลงนี้ครับสายันสัญญาจบป .สี่ เป็นคนอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรี <coughs> เหตุที่มาร้องเพลงก็คือไม่มีเงินค่าเช่านาทีนี้ผมผมมีเพลงที่จะถามท่านอยู่ผมสงสัยเพลงนี้มานานแล้วผมก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมคนแต่งถึงแต่งว่าอย่างนี้นะครับเอ่อก็เป็นเพลงของสายันสัญญาเหมือนกันนะครับเอ่อปกติปีหนึ่งในบ้านเราเนี่ยมีสิบสองเดือนใช่ไหมครับเดือน